โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมตลอนทั่วไทยไปกับพี่มาร์ค วันนี้ผมอยู่วัดไชยพฤกษาวาส อยู่เลขที่ แปดสิบเจ็ด หมู่สาม สันต้นแหน ตำบลแม่คือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ วัดราชมหานิกาย เนื้อที่อยู่ประมาณ หกไร่ แปดสิบสี่ ตารางวานะครับ วัดไชยพฤกษาวาส เขาบอกว่าสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ชาวบ้านเรียกว่าวัดสันต้นแหน ตามนามของหมู่บ้าน ได้รับอนุญาตตั้งเป็นวัดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พระอธิการณรงค์ จิตศรีโลเจ้าอาวาสวัดไชยพฤกษาวาสนะครับ อ่า เป็นผู้ตั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่าความเป็นมาของหมู่สามให้นะครับ เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบ ได้มีชนชาวลัวะได้อพยพมาจากทางตอนเหนือของประเทศไทย เข้ามาตั้งรกรากที่อยู่อาศัยณตำบลแม่คือปัจจุบัน โดยสมัยนั้นสภาพภูมิประเทศจะเป็นแม่น้ำนะครับ และหนองน้ำขนาดใหญ่ เกิดจากการไหลของแม่น้ำแม่ดอกแดง และมีเศษดินพืชต่างๆมารวมตัวกันที่กั้นน้ำเรียกว่าคือและมีป่ารก นี่นะครับ ก็เลยเป็นการนะครับความเป็นมาของแม่คือนะครับ อ่า ถ้าใครชอบเข้า Google เลยนะครับ เสิร์ชหาคำว่าบ้านสันต้นแหนก็แล้วก็ขับรถเข้ามาเลยครับ ก็จะเจอวัดแห่งนี้นะครับ วัดแห่งนี้ก็มีทั้งลิงมีทั้งนกให้ดูด้วยนะครับ ที่นี่สงบร่มรื่นมากครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่มาร์คด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ